สาวสุดแซ่บเข้าร้านตัดผมเสริมสวยแต่งานนี้โซเชียลแปลกใจกับเสื้อที่เธอใส่ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 เว็บไซต์เธอเดย์เผยเรื่องราวของยูมิหรือ YUMIK นางแบบสาวฮอตคนดังบนโซเชียลมีเดียของไต้หวันด้วยใบหน้าแสนหวานและความแซ่บทำให้มีแฟนๆชื่นชอบเธอเป็นจำนวนมาก และเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ได้สร้างเรื่องเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้ง โดยสาวยูมิได้โพสต์ภาพเซลฟี่ขณะอยู่ในร้านเสริมสวยกับช่างทำผมหนุ่ม แต่ที่แย่งซีนทำให้คนหลุดโฟกัส ก็คือการแต่งตัวสุดแซ่บเกินต้านของเธอท่อนบนก็คือไม่ได้ใส่เสื้อสวมใส่เพียงชุดชั้นในลักษณะเป็นบราลายลูกไม้สีอ่อน เพียงไม่นานภาพของยูมิก็ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วจากบรรดาผู้ใช้โซเชียลพากันเข้าไปถล่มกดถูกใจหลายคนคอมเมนต์พร้อมทั้งแซวติดตลกถามว่าทำไมเธอถึงไม่ใส่เสื้อผ้าก่อนที่เธอจะไปตอบว่าข้างในมันร้อน แฟชั่นการแต่งตัวไปตัดผมของสาวฮอตรายนี้กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงมากมายชาวเน็ตเข้าไปถกเถียงดูเดือดหลังจากนั้นเธอก็ได้โพสต์ความร้อนแรงขณะที่ใส่เสื้อตัวเดิมไปกินชาบูหม้อไฟกับเพื่อนสาวแซ่บให้สุดไปเลย